พี่หัวหอมมานี่หน่อย
อ่าแบบ swinging ก็ไม่ไม่เป็นไรหรอก
พี่มีตังค์อยู่เท่าไหร่ตอนเนี้ย
ฮะ มีอยู่แปดหมื่นเอ้ยหกหมื่น
เอ้าแล้วจะมาประมูล
ถ้าอยากได้
มาเลย
ไม่มีจักบาทใช้ไปหมดแล้ว
สุดยอด โอเค ได้
ไม่แต่หนูตั้งงบไว้แค่ล้านเดียว ถ้าเกิดมันเกินล้านหนูก็ยังไม่เอา รอเขาออกแล้วเราค่อยซื้อก็ได้
เราประมูลสู้เขาดู
วินคุณจะเอามาครับเนี่ย
แม่คะผมมาดู
มามาใครใครจะประมูลมามายืนหน้าผมส่วนใครมามาดูเฉยๆไปซ้ายขวาเลยแยกแยกเลย
อะไรนะครับอะไรนะ
เปิดตะโกนได้หรือเปล่าครับผมอยากฟัง
โอเคครับประชาชนเอ่อซัมเดย์ผมเข้าใจว่ามันมันไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเยอะคุณโชคดีที่คุณจะได้ห้องถูกในเดือนนี้นะผมว่า
จะโชคดีจริงวะวะ
ส่วนวันอื่นก็น่าจะราคาสูงมาก เเดี๋ยวเราจะเปิดประมูลกันที่สี่ห้องชั้นล่างก่อนนะครับแล้วก็อีกสี่ห้องชั้นบนผมจะเปิดอีกทีหลังวันที่แปด โอเคหนึ่งห้องหนึ่งห้องอยู่ได้สามท่านชัดเจนนะครับหนึ่งห้องอยู่ได้สามท่าน หลังจากห้องที่ไม่มีคนอยู่แล้วจะถูกนายกยึดคืนและประมูลใหม่ ส่วนคนที่เอาเข้ารายชื่อครบสามแล้วแล้วเอาคนออกจะไม่สามารถเอาคนเข้าได้อีกนะครับ แต่ว่าคุณต้องตัดสินใจดีๆว่าใครจะมาอยู่ในห้องเดียวกับคุณนะเป็นรูมเมทเนาะ สิ่งที่คุณจะได้รับก็ชัดเจนนะเบิกรถ ที่นอนที่อาบน้ำตู้เลเบลนะครับครบมีห้องล็อกอัตโนมัติไว้ให้สำหรับคุณมีคีย์การ์ด
ตื่นเต้น
โอเคมาจากมาเริ่มห้องแรกเลยเราปิดครั้งละหมื่นถึงแสนนะครับหมื่นถึงแสนห้ามเกินนี้แล้วก็เริ่มต้นที่ศูนย์บาท นะครับ นับหนึ่งถึงห้านะช้าๆไปพร้อมกัน เริ่มจากห้องแรกเลย ใครจะเปิดคนแรกมา
โอลานครับหนึ่งแสนบาท
โอเคฮะบาท
เอาตังค์มาจากไหน
โมเดมแสนห้าครับ
ห้าครับ
โอลานหนึ่งแสนหกครับ
หนึ่งแสนหกครับครั้งที่หนึ่ง
สองแสนครับ
สองแสนครั้งที่หนึ่งครับ
โอลานสองแสนห้าครับ
สองแสนห้าครั้งที่หนึ่งครับ สองแสนห้าครั้งที่สอง
หอมสองแสนหกค่ะ
สองแสนหกหอมครั้งที่หนึ่งครับ
โมเดมโมเดมสามแสนครับ
สามแสนห้าครับโอลานสองแสน
ไม่เกินห้าล้านไม่เอา
ห้าแสนครับ
ห้าแสนครั้งที่หนึ่งครับ
ดีอาร์เราเป็น
หนูห้าแสนเอ็ดค่ะ
ห้าแสนเอ็ดครับ
หนูมาฟัง
แสน
ห้าแสนสอง
ห้าแสนสองครับ ห้าแสนสองครั้งที่หนึ่งครับ
อืม
ห้าแสนสองครั้งที่สองครับ
เฮ้ย หลักแสนถือว่าได้อยู่นะ
ครั้งที่สามครับห้าแสนสองครั้งที่สี่
โมเดมห้าแสนห้าครับ
ห้าแสนห้าครั้งที่หนึ่งครับ
ไปด้วยครับเป็นซ้ายกับขวา
ห้าแสนหกค่ะ
ห้าแสนหกครั้งที่หนึ่งครับ
คุณเปิด
ห้าหก
หกแสนครับ
หกแสนแสนมาครับ
หก
ซีทูครับ
เออคนเป็นแก๊งนะ
อ่ะ
อ่า
รู้ได้ไงวะ
ตลกนะครับเนี่ย
ก่อนเลยหกแสนไปก่อนเลย
บำเพ็ญสักร้อยหนึ่งดีป่ะตลกแดกป่ะไปกวาดมึงคอมเซิร์ฟเอาไปกวาดเลย
หกแสนเอาไปก่อนเลยดีไหมน่ะ
เมื่อกี้ขอโทษทีมีคนกวน
แสนครับ
อ่ะหกแสนครั้งที่หนึ่งไป
แล้วเจอคนบิดไอปีเตอร์ปะ
แสนที่สอง
เออเอาไปเลยหกแสน
หกแสนครั้งที่สาม
ไม่มีตังค์
แสนหนึ่งหมื่นครั้งที่หนึ่งครับ
หกแสนเอ็ดเหรอ
แสนหนึ่งหมื่นครั้งที่สองครับ
อืม
หกแสนหนึ่งหมื่นครั้งที่สามครับ
อ่ะ
หกแสนหนึ่งหมื่น
หกแสนสองครับ
หกแสนสองครั้งที่หนึ่งครับ
ของแกงปะ
หกแสนสองครั้งที่สองครับ
ถือน้อง
หกแสนสองครั้งที่สามครับ
ไม่
หก
โมเดมหกแสนสามครับ
แสน หกแสนสามครั้งที่หนึ่งครับหกสามครั้งสองครับ
คุณไม่ประมูลเหรอ
หกแสนห้าครับ
หกแสนห้าครั้งที่หนึ่งครับหกแสนห้าครั้งที่สองครับ
ดีกว่าบ้านแกง
ห้ามเกินล้าน
แสนห้าครั้งที่สามครับ
หกแสนเจ็ดค่ะ
หกแสนเจ็ดครั้งที่หนึ่งครับหกแสนเจ็ดครั้งที่สองครับหกแสนเจ็ดครั้งที่สามครับ
ไว้สู้
เจ็ดครั้งที่สี่ครับ
เจ็ดแสนครับ
เจ็ดแสนครั้งที่หนึ่งนะครับเจ็ดแสนครั้งที่สองครับเจ็ดแสนครั้งที่สามครับเจ็ดแสนครั้งที่สี่ครับเจ็ดแสนครั้งที่ห้าครับ คุณโฟกได้ห้องที่หนึ่งไป
ห้องชั้นสอง
พี่ดอย
เจ็ดเลขเจ็ดสองครับ
เจ็ดแสนน่ะโคตร
เจ็ดแสนครับ
เออ
ถูกมาก
เจ็ดเจ็ดสองใช่ไหมครับ
สามล้านสี่ล้านยังไหวอ่ะ
ไม่สู้ต่อ
จดจดชื่อครับ
มันมันนั่นน่ะเดี๋ยว
รูเมทคุณแจ้งชื่อที่ฉลามนะครับ
แปดแสนเก้าแสนล้านไม่เป็นไรหรอ
พี่เจพี่เจ
เอาจริงเหรอ
ใช่
โอเค หนูสู้สุดใจ โอเค หนูสู้สุดใจ
นายกครับเรียบร้อยครับนายกเจ็ดแสน
นายกเกมครับ
ไปไปที่ฉลาม
ถ้าถ้าสมมติว่าผมซื้อแล้วผมเอาไปขายต่อให้คนอื่นได้ไหมครับ ประชาชนท่านอื่นได้ไหมครับ
ได้ครับต้องขายคืนนายกเพราะว่าถ้าคุณขายแปลว่าคุณอาจจะไปเข้าแก๊งแล้วคุณไม่ได้ไอ้นี่ละ
อ๋อโอเคครับ
เยี่ยมเลยพี่ไปแยกย้าย
เลยขายเลยพักเลย ขายขายใครไม่ได้เนี่ยพักเลย
ดูก่อนดูก่อน
มันประชาชนมันมันมันเหลี่ยมได้เยอะดีครับผมว่าเพราะว่า
จริง
คุณมีเมียเป็นเป็นแก๊งเมียคุณมาฝากของคุณก็เอาขึ้นมาเก็บในของในนี้ได้ เบิกบัตรประกันจากเมียคุณได้โอ้คุ้มเฮ้ยนี่ไม่ได้บอกช่องทางนะเนี่ยพูดลอยๆให้พวกแก๊งมันฟังอะนะเผื่อมันจะรู้ตัวว่ามันต้องมีเมียเป็นประชาชนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ฮัลโหลให้พี่ออกแก๊งก่อนนะ
โชค
ได้ไม่ได้ ไปแต่พี่หารครึ่งกับผมนะโอเคไหม
ก็ไม่รู้อ่ะวิ่งมามีบัตรประกันสิบใบอ่ะปล่อยได้เรื่อยๆอ่ะอยู่บนเนี้ยวิ่งเข้าเลบอกเลเบลสิวมาห้องที่สองครับห้องที่สองเริ่มเหมือนเดิมนะ
พี่โอลานเริ่มก่อนเลย
โอลาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับ
โอลานหนึ่งแสนห้าครับครั้งที่หนึ่ง
คิดว่าจะเยอะกว่านี้เนาะ
หอมสองแสน
หอมสองแสน
โอลาสองแสนห้าครับ
สองแสนห้าครั้งที่หนึ่งครับ
หอมสามแสน
สามแสนครั้งที่หนึ่งครับ
โอลาสามแสนห้าครับ
สามแสนห้าครั้งที่หนึ่งครับครั้งที่สองครับ
พี่ไม่เอาแล้วเหรอพี่ข้างๆหนูอะ
ครั้งที่สามครับ
สามแสนหกค่ะ
สามแสนหกครั้งที่หนึ่งครับ
โอลา สามแสนเจ็ดครับ
สามแสนเจ็ดครั้งที่หนึ่งครับ
พี่มีตังค์ในบัญชีเท่าไหร่
สามแสนเจ็ดครั้งที่สองครับ
หอมสามแสนแปด
สามแสน
โอลาสามแสนเก้าครับ
หอมสี่แสน
สี่แสนครั้งที่หนึ่งครับสี่แสนครั้งที่สองครับสี่แสนครั้งที่สามครับ
โมเดมสี่แสนสามครับ
โอ้โห
ทำไมพี่ซุ่ม
สี่แสนสามใช่ไหม
หอมสี่แสนห้า
สี่แสนห้าครั้งที่หนึ่งครับสี่แสนห้าครั้งที่สองครับสี่แสนห้าครั้งที่สามครับสี่แสนห้าครั้งที่สี่ครับ
สี่แสนแปดครับโมเดม
โอ้ยสี่แสนแปด
หอมห้าแสน
หอมห้าแสนครั้งที่หนึ่งครับหอมห้าแสนครั้งที่สองครับหอมห้าแสนครั้งที่สามครับหอมห้าแสนครั้งที่สี่โอ้โหห้าแสนห้ายังมาครับห้าแสนห้าครั้งที่หนึ่งห้าแสนห้าครั้งที่สองห้าแสนห้าครั้งที่สาม
ห้าแสนหกค่ะ
ห้าแสนหกยังมาครับครั้งที่หนึ่งครับห้าหกครั้งที่สองครับห้าหกครั้งที่สามครับห้า
หกแสนครับผม
โอ้โหหกแสนกลับมาแล้วหกแสนมาแล้วหนึ่งครับหกแสนมาสองครับ
ไหนอะ
หกแสนมาสามครับ
หกแสนสอง
โอ้ยหกแสนสองครั้งที่หนึ่งครับหกแสนสองครั้งที่สองครับหกแสนสองครั้งที่สามครับหกแสนสองครั้งที่โอ้โหหกแสนห้ายังมา
หกแสนหกค่ะ
หกแสนหกก็ยังมาสู้ครับหกแสนหกครั้งที่หนึ่งครับหกแสนหกครั้งที่สองครับหกแสนหกครั้งที่สามครับหกแสนหกครั้งที่สี่ครับ
หกแสนเจ็ดครับ
หกแสนเจ็ดยังมาครับ
หกแสนแปด
หกแสนแปดครั้งที่หนึ่งครับหกแสนแปดครั้งที่สองครับหกแสนแปดครั้งที่สี่ครับ
หกแสนเก้าครับ
โอ้ยหกแสนเก้าครั้ง
เจ็ดแสน
เจ็ดแสนครั้งที่หนึ่งครับเจ็ดแสนครั้งที่สองครับเจ็ดแสนครั้งที่สามครับเจ็ดแสนครั้งที่สี่ครับเจ็ดแสนครั้งที่ห้าครับ
ได้แล้ว
เลขเจ็ดสองครับเลขเจ็ดสองครับผมแดง
สวยหอมเดี๋ยว
เท่าไหร่นะพี่เจ็ดแสนใช่ไหม
เจ็ดแสนเลขเจ็ดสองแล้วก็ไปขึ้นชื่อกับฉลามครับ
โอลาผมโอลา
พี่หนูสองแปดศูนย์
ไปนู่นเลย
อ๋อหมายถึงว่าโอนให้นายกเหรอ
เรียบร้อยนับไปนู่นเลยไปที่ฉลามเลยหอม
ลาม
มันจะได้อยู่ชั้นสองห้องสองนะครับ
ห้องไหนห้องนี้หรือห้องนู้น
ตอนนั้นว่า
ต้องไปดูว่าเขาจะเซ็นให้เป็นห้องไหน
ขึ้นอยู่ความเก่าแก่ถ้าคุณซื้อไปนานมาก
ได้
ราคาก็จะถูก
ครับมีชื่อส่งมาในดีซีเลยก็ได้ครับชื่อของคุณที่อยู่ด้วยสามคน
อาจจะ
ยังไม่มีค่ะ
ก็คนเดียวไปก่อนใช่ไหม
ใช่คนเดียวไปก่อน
มา
ผมผมส่งไปสองชื่อ
ป๊าป๊าหนูได้คอนโดแล้ว
เดี๋ยวคุณโพนี่
อ๋อหนูประมูลไปเท่าไหร่
เจ็ดแสนหนูยืมตังค์พี่แบ๊วพี่แบ๊วมาก่อน
ที่นอนนี่คือต้องแบบไปอัพ
พี่แมวอ่ะพี่แมว
ใช่ครับทุกอย่าง
เจ็ดเจ็ดแสนเหรอ
ใช่
บิวอินคอเซ็ตครับผม
อ๋อแล้วแล้วตอนนี้หนูมีตังค์หรือเปล่า
ประชาชนต้องมีดีกว่าพวกคุณอยู่แล้วครับ
คนไหนก็ ติดต่อ
ไม่ถึงล้านนะโคตรคุ้ม
ได้ค่ะหลาม
ดีซีก็
ว่าหนูมีตังค์ไหมตอนนี้
แล้ว
ประชาชน
ออกปุ๊บ
ป๊าป๊าเดี๋ยวหนูโทรกลับ
เรื่องเรื่องที่
ได้แค่สามคนนะครับ
ต้องใช้
ตอนนี้ป้าขายไปสามพรมแล้ว ถ้าประมูลอะไรเสร็จก็มาช่วยป้าขายหน่อย
คุยโทรศัพท์กันได้ครับ
เหลือ
หลามเดี๋ยวเขามาหาแป๊บนึงนะป๊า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 อยู่ไหนป๊าป๊า
โอเคมาเริ่มกันที่ห้องที่สามครับผม
พี่เอาบัตรประกันปะ
แสนห้าครับ
พี่จะเอาบัตรประกันไหมหนูมีสองใบ
สองแสนครั้งที่สองครับ
บัตรประกันเหรอ
สองแสนครั้งที่สองครับ
สองแสนห้าครับ
อ่าสองแสนห้า
ถ้าจะเอาเป็นเงินเดี๋ยวหนูไปขายให้ก่อน
ประกันบัตรประกันบัตรประกัน
สามแสนครั้งที่สาม
สองใบเหรอ
ใช่
สองแสนแปดครั้งที่หนึ่งครับ
ก็ได้นะก็ได้
ไปละสามแสนฮะ
สามแสนแปด
บัตรประกันก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นตังค์ก็ได้แล้วแต่พี่เลย
แปดครั้งที่สอง
เอาแล้วแต่อยากได้อะไร
แสนแปด
ใช่อยากอยากให้อะไรก็เป็นตังค์ก็ได้เป็นบัตรประกันก็ได้
โอเค
สี่แสนครั้งที่สอง
ไม่
ชั้นสามมันสวยกว่ามันดูทีวีได้ด้วยอ่ะ
เออพี่ไม่มีรถเหมือนกันรถ
ชั้นหนึ่งก็พอแล้วมันเดินเดินยาก
ใช่มันก็ใช่
ครั้งที่สามสี่แสนสามครั้งที่สี่สี่แสนสามโอ้โห
ความหวัง
ถูกจังหวะสี่แสนห้าครั้งที่หนึ่งครับสี่แสนห้า
พี่โอร้านต่อเลย
สี่แสนห้าครั้งที่เออสี่แสนแปดครั้งที่หนึ่งครับ
ห้าแสน
ห้าแสนครั้งที่หนึ่งครับ
มีเพิ่มป่ะมี
หนูไม่มีตังค์
ห้าแสนครั้งที่สองครับห้าแสนครั้งที่สามครับ
ห้าแสนสามครับ
ห้าแสนสามครั้งที่หนึ่งครับ
ห้าแสนห้าครับ
ห้าแสนห้าครั้งที่หนึ่งครับห้าแสนห้าครั้งที่สองครับห้าแสนห้าครั้งที่สามครับ
หกแสนครับ
หกแสนครั้งที่หนึ่งครับหกแสนครั้งที่สองครับ
พี่ไม่มีเพื่อนเป็นประชาชน
หกแสนครั้งที่สี่ครับ
ตัวเองแล้ว
หกแสนครั้งที่ห้าครับ
เพื่อนเป็นประชาชน
หกแสนครั้งที่ห้าครับหมดแล้ว
ยาฮู
ครับ
โอเคเลขเจ็ดสองครับหกแสน
เกินล้านหนึ่งก็ยังคุ้มอ่ะเกินสองล้านก็ยังคุ้มอ่ะคอนโดอ่ะ
เจ็ดสองนะครับ
ได้เจ็ดสองเนาะเอาไปเลย
หกแสนเจ็ดแสนยังคุ้ม
แล้วก็เป็นชื่อแบบฉลาม
เต็มทีเดียวนะ
ตรงโน้น
มีหมดทุกอย่างเลยอะ
คราวเนี้ยพวกคุณอ่ะจะลำบากพวกคุณบิดไปเหลือแค่สองคนแล้วมันห้องสุดท้าย แล้วก็ถ้าคุณไปประมูลหลังวันที่แปดผมบอกเลยว่าประชาชนเต็มนี่หนักเลย
ใช่ครับหลังปีใหม่ได้
เออหลังปีใหม่แม่งเหนื่อย
บอกเลยว่าอันเนี้ยเต็มที่แล้วนะ
หอมมียำแซลมอนไหม
มี
ไม่เกินเกินล้านก็คุ้มเชื่อผม
เลขอะไร
เลข
ยังไงก็คุ้ม
สามหกหกห้า
คุ้มนะ ถ้าทำธุรกิจแบบของดำอ่ะผมว่ามันคุ้มจัด
ใช่
หนูอารมณ์ดี
สองเก้าหนึ่ง
โคตรถูกเลย คิดว่าจะเป็นร้าน
เมื่อกี้เขาจ่ายเงินพี่ยังครับ
อยากกันเลเบลโรงพยาบาลแล้วก็เทียบน้ำรวมกันอ่ะทีเดียวอะ
แสนหกแสนโอนไหมยัง อ๋ออยู่ไปเอาเงินอยู่ไปเอาเงินอยู่
ค่อยขาย
แสนโอนยังโอนแล้วใช่ปะ
อันนี้เลขเจ็ดสองใช่ไหมครับ
สองสองโอนมาโอนมา
หนูมีเบอร์พี่แมวยังนะ
บาแล้วกูมีห้าล้านละมี
ศูนย์สามสองสามสี่
เข้าแล้วเข้าแล้วบาทหนึ่งโอนมาอีก
โอเคครับผมเอาไปตอนนี้
ที่เหลือ
อีกห้องปิดเท่าไหร่ครับ
โอเคครับ ติดต่อฉลามเลยโอนละ
จะประมูล
สองคนห้องสุดท้ายนะ
อ๋อ มีละ
จะนับในสามสองหนึ่งเริ่มครับ
โอละสองแสนครับ
โอนละสองแสนครับ
ได้คนละห้อง
สามแสนครับ
สามแสนครั้งที่หนึ่งครับ
โอละสามแสนห้าครับ
สามแสนห้าครั้งที่หนึ่งครับ
สี่แสนห้าครับ
สี่แสนห้าครั้งที่หนึ่งครับสี่แสนห้าครั้งที่สองครับสี่แสนห้าครั้งที่สามครับสี่แสนห้าครั้งที่สี่ครับคุณโอรานคุณโอราน
เอาดีเอาดี
เอาเลยพี่
ใครมีให้อีกไหมใครมีเพิ่ม
สี่
สี่แสนหก
ใส่เพิ่มครับใส่เพิ่ม
ห้าแสนครับ
ห้าแสน
ไว้เลยกระเป๋าพี่มีสี่แสนกันนี่แหละ
นุ่ม
ห้าแสนครั้งที่สองครับ
พี่
ห้าแสนครั้งที่สามครับ
พี่เอาเลย
ใครจะได้โอน
พี่ พี่โอรานเอาเลย พี่โอรานเอาเลย
ปิดแล้วโอราน
โอ้โหสี่แสนยังคุ้มมา
ชั้นสามมันมีทีวีด้วย
โอเค
เดี๋ยวหนูไปหาตังค์ให้เขากัน
คนนี้ปิดที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้ห้าแสนใช่ปะ
ใช่ครับ
นะห้าแสนครับเลขเจ็ดสองครับโอนมาเลย แล้วก็อีกสี่ห้องสุดท้ายเจอกันหลังวันที่แปดนะครับตอนนั้นคุณโอรานน่าจะไปฟาร์มมาแล้วแหละ
ใช่
นายกรถ
ของหอมหกหรือเจ็ดนะเจ็ดเนาะ
เจ็ด
โอเคเจ็ดเดี๋ยวก่อน
โอละครับ
จำแป๊บเจ็ด
ขอจักรยานหน่อยครับ
รถรถกระดาษเนี่ย
เดี๋ยวหอมไปหาตังค์ให้พี่แมวก่อน
ครับผมวันไหนก็ได้ไม่ต้องรีบ
พี่พี่ขอรถหน่อย
ไม่ไม่เมื่อกี้ใคร
ดีใจขอบคุณครับ
ผมครับผมครับ
วันมีตอนไหนก็ค่อยเอามาให้เอามาคืนก็ได้
เป็ดเป็ดจักรยาน
โอเค แต่จะเดี๋ยวรีบเอามาให้
คนที่อยู่ด้วยครับ
โอเคครับ
หนึ่งวันผ่านไป
ออกมา
ทักหาเจ้านี่ก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง
พี่แมว
สิบสามก็เลย
ขอคุยด้วยหน่อยขอคุยด้วยหน่อยแป๊บนึง
ว่า
เสียไม่ได้ครับออกออกมานี่ครับ
ขอคุยหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงขอคุยหน่อยแป๊บนึง
เสียไม่ได้ครับ
ครับได้ครับได้แป๊บนึง
โอเคครับเอาเอาเอามาด้วยเลยครับเอามาครับผมไม่ได้จะคุยด้วยครับ
มารอเจวิน
ทางนี้ครับทางนี้
อ๋อ
ยกมือหน่อยครับยกมือหน่อยครับ
ว้าว้า
ขอเสือกเจ็ดจากยี่สิบ
ยกมือครับ
สิบได้อยู่นะ
ถอยกูถอยกูดิไม่เกี่ยวครับ
อ่านายก เอส ดี คนต่อไปอ๋อเมื่อกี้ใครชิปปะเลขสามเจ็ดแปดครับสามเจ็ดแปด
คนคนที่ไปเล่นวอลโซนชื่ออะไรฮะ
พี่คะหาแลกเงินสดก่อน
ก้ามันคือคนไหนวะ
หาแลกเงินสดก่อนหาแลกเงินสดก่อนพี่สาวคะ
ไม่คะ
คือหนูมีเงินสดแลกเงินโอนในธนาคารได้ไหมคะ หนูจะโอนเงินแปดพันค่ะ หนูเอาเงินสดให้พี่แปดพันแล้วพี่โอนเข้าบัญชี
กระเป๋าเธอ
หนูกระเป๋าสี่ห้าสองค่ะ พี่กระเป๋าอะไรคะ พี่กระเป๋าอะไรคะ
หนึ่งสองแปด
ยืมโทรศัพท์หน่อยแล้วกัน
ขอบคุณค่ะพี่สาวคนสวย ยาฮูเย้ใช้นี่ได้แล้วสามเจ็ดแปดเจ็ดสิบร้อยพันหมื่นแสนโอ้โห ตังในบัญชีเหลือร้อยเดียว
ได้ยัง
ไปแล้วค่ะป๊าป๊า
เอาคืนเขาไปแล้วเหรอ ก็ไปขายทองกับ
ยกมือหน่อย
ไม้
ยกมือหนะครับ
เราเอาไปทำงานดำต่อ
ถ่ายกูถ่ายกูดิ
ถอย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 
ตำรวจมันไม่พออ่ะ
วันนี้ดูมานานโลเพลร้อยหมายถึงใครหมายถึงไอเหรอ
พวกพวกพวกเขาก็พวกเขาไปแบบว่า